อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ มากันต่อเลยนะครับ กับสมเด็จ เอ้ยไม่ใช่ อ่ากับพระซุ้มกอพิมพ์กลางอีกองค์นะครับ คือสภาพต่างกันนะครับ สภาพต่างกันต่างบล็อกกันนะครับ แต่รูปทรงเราคนที่เล่นพระก็จะเข้าใจนะครับว่า พิมพ์แบบนี้คือพิมพ์กลาง พิมพ์แบบนี้คือพิมพ์เล็ก พิมพ์แบบนี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับ นะครับ ดูหน้านะครับ ดูหน้ามีรอยเว้านะครับ รอยเว้าที่ใบหน้านะครับ ตรงนี้เป็นซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพโดยรวมไปก่อนนะครับ ก็จะประมาณสามนาทีสี่นาทีนิดๆนะครับ องค์นี้จะไม่ค่อยเห็นว่านดอกมะขามนะครับ พระสภาพผิวเนี่ย ผมว่าผิวยังเดิมๆอยู่นะครับ นี่คือพิมพ์กลางนะครับ มีสองขอบด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มีสองขอบนะครับ นะครับ บางคนเนี่ยเขาก็จะเล่นเนี่ยอย่างนี้เห็นไหมขึ้นตัดรอยสองขอบนะครับ อ่า นี่คือพิมพ์กลางนะครับ มีความรู้ก็พอซื้อได้ถูกนะครับ ถ้าเราศรัทธานะครับ ก็พอซื้อได้นะครับ ถ้าใครที่มีตังค์เยอะๆก็ไปซื้อเซียนนะครับ ก็แพงหน่อยนะครับ ซุ้มกอถ้าอยู่กับมือนะ อยู่กับมือก็เป็นล้านนะครับ ถ้าสวยๆเดิมๆก็เป็นล้านหลักล้านนะครับ แต่ซื้อกับผมเนี่ยไม่มีถึงหรอกครับ นะครับ ราคาเปิดที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับ อยู่ประมาณนี้นะมา เดี๋ยวมาลงมาลงกล้องส่องพระกันนะครับ จะเห็นความชัดเจนเนื้อหาขึ้นนะครับ ประกอบการตัดสินใจในการซื้อขายพระนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โหดูร่องมือดิโอ้โหเนี่ยมือพิมพ์กลางเอกลักษณ์ของพิมพ์กลางมือประมาณนี้นะครับ อ่านะครับโอ้โหดูโนนดินนะครับ ใครที่ดูชอบใครที่ดูสนใจนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณนะครับนี่คือสโลแกนผมเลยนะครับโอ้โห ขี้ตะลึงพระนะครับนี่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 นะ อย่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูชัดเจนโอ้โหด้านบนยิ่งดูง่ายนะครับไพ่อย่างนี้นะครับ โอ้โหดูดูนะครับนี่นะ นี่อย่างเงี้ย โอ้โห คือเล่นพระเนื้อดินแพ้พระกู่ถ้าเข้าใจผมว่านะ ถ้าเข้าใจในองค์พระเข้าใจในเนื้อหาเข้าใจธรรมชาตินะนะครับคุณก็ดูได้นะครับ นี่คือซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับองค์นี้สภาพผิวเนี่ย ยังสมบูรณ์นะครับ สภาพผิวยังสมบูรณ์นะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้เห็นชัดๆนะฮะด้านก้นนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับเห็นไหม นี่ดินผสมว่านนะครับดินผสมว่านพระซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ ดูนวลดินนี่ครับ โอ้โหทำไมพิมพ์กลางแตกต่างจากองค์ที่แล้วนะครับ พระสภาพใช้กับไม่ใช้มันต่างกันบล็อกก็ต่างกัน นะครับพิมพ์กลางมีหลายบล็อกนะครับ อยู่ที่คุณดูว่าเนื้อดินเนี่ยมันจะแท้ไหมมันจะถึงยุคไหมนะครับพระเป็นพันๆปีพระเจ็ดแปดร้อยปีนะครับอ่ะมา เดี๋ยวมาดูภาพโดยรวมกันนะครับกับ ซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับใครดูใครดูชอบใครดูสนใจก็ทักทายกันเข้ามา วันนี้เป็นผ้าเนื้อดินนะครับผมก็ชุบเป็นจ่าภาคีเลยนะครับ นี่คือซุ้มกอพิมพ์กลางนะครับ ซุ้มกอพิมพ์กลางกระหนกจะไม่ค่อยชัดเจนนะครับบางองค์ก็ชัดนะนะครับก็จะมีหลายซุ้มกอนะซุ้มกอทรงพิมพ์ใหญ่ก็มีนะครับ ทรงพิมพ์ใหญ่ก็กระหนกจะชัดเจนหน่อยนะครับพิมพ์กลาง กระหนกไม่ค่อยชัดนะครับกระหนกชัดก็คือพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์จิ๋วนะครับผมเคยได้พิมพ์จิ๋วมายังไม่มีองค์ไหนที่ทำลายแชมป์องค์นั้นได้เลยนะครับ อยู่กับเซียนใหญ่เอ่ยชื่อไปรู้ก็ทั้งประเทศนะครับพิมพ์จิ๋วอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสนใจทักทายมานะครับราคาเปิดที่ผมราคาปิดอยู่ที่คุณครับสวัสดีครับ